เดินโยกเข้าไปโยกเข้าไปต่อยลำตัวก่อนขึ้นบน ไม่เป็นไรลำตัวขึ้นบนจะเว้นวรรคเรา ทรงรถถัง ช่วยกัน โยกไปหัวสายไปสืบไป สืบไปใกล้ โอเวอร์เฮดขวาน้องปั้นยังไม่เคยใช้ วางโอเวอร์เฮดขวาเนี่ยเข้าโยกเข้าไปโยกเข้าไป มีตัดลำตัวด้วย ตัดลำตัวด้วย ลำตัวหลบยากมีตัดลำตัว เข้าไปติดตัดลำตัวลูก ลำตัว ช่วยเขาแต่ถ้าพี่เขาไม่เอาเขาไม่ช่วยเขาหนีก็ไม่เป็นไรเขาหนีเขาก็แสดงว่าเขาไม่เอา ตัดลำตัวลูกตัดลำตัว ลำตัว ปั๊บตัดลำตัวขวาตัดลำตัวเข้าเลย โป๊ะนะเห็นไหมไปตัดลำตัวเป็นชุดตึ้ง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 ใกล้ๆ โป๊ะโป๊ะมือขึ้นมาบล็อกด้วย ลำตัวลำตัวตัดซ้ายขวาลำตัวแล้วขึ้นบน
ขาสืบลึกขาซ้ายสืบลึกสวนขาขวาเข้าไป สวนขาหน้าเข้าไปลึก
เป็นชุดลูกสี่หมัด ปั้นต้องต่อยสี่หมัด ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรงฮุกตรง สี่หมัดสี่หมัดไม่หมัดเดียวไม่หมัดเดียวเขาหลบได้ ตรงฮุกตรงฮุกตรง สองหมัดไม่ได้ ตรงฮุกตรงฮุกตรงเป็นชุดเลยลูกเราต้องเป็นชุด โยกไปโยกหัวไปสายไปสายไปก้าวไปโป๊ะหมัดเดียวไม่ดีเข้าแต่ไม่ดีต้องเป็นชุดปัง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  ตรงฮุกตรงฮุกตรง ลำตัวลูกลำตัวก่อน ลำตัวก่อน ดีลำตัวแล้วฮุกซ้ายเข้า ฮุกซ้ายจะเข้าตลอดมือซ้ายมือขวา หน้าอกขวาหน้าอก ขวาหน้าอก โป๊ะขึ้นด้วยมีฮุกซ้ายด้วย เห็นไหมมันตัดลำตัวเข้า เดินปั้นเดิน เดินติดตัว ติดตัว เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งติดตัวเร่งแล้วน้องปั้น โป๊ะติดตัวติดตัว ติดตัว ติดตัว ติดตัวเดินถึงตัวลำตัวลำตัวก่อนลำตัวก่อนแล้วขึ้นบน โป๊ะลำตัวติดบล็อกไม่เอาลำตัว